โอ้โห อะไรเนี่ยตาทองออกมาเดี๋ยวนี้เลยขยะอะไรเต็มหน้าบ้านคนอื่นเข้าไปหมดเนี่ยฮะ
เอ้าถังขยะสาธารณะใครจะทิ้งก็ได้มันจะเป็นไรวะ
นู่นสาธารณะอยู่นู่นหน้าหมู่บ้านนู่น
เอ้าทำไมแกไม่ไปทิ้งอ่ะ
นี่ไงไปทิ้งเลย
อือ เนี่ยในขยะตรงเนี้ยมีของแกทั้งนั้นเลย
ของแกเหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยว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 ไอ้ทองไอ้เก๋มันเรื่องอะไรหยุดก่อนฮะ
ก็ตาทองอะเดี๋ยวพี่เอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านฉันอะถังขยะของตัวเองก็มีไม่ยอมทิ้ง
อย่ามาพูดมั่วๆนะไหนหลักฐาน
นี่ไงแหกตาดูดิ
โอ้ยเดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งเราอย่าพึ่งทะเลาะกันเลยนะแล้วเดี๋ยวลูกเต้าแถวนี้เอาไปเป็นแบบอย่างนะ
พี่ไม่ต้องมาสอนฉันหรอก ไปดูแลลูกตัวเองให้ดีก่อนเถอะ คนนึงก็เป็นตุ๊ดอีกคนนึงก็เต้นหน้าเฟซทุกวันเนี่ยเหรอที่ว่าสอนมาดีอะฮะ
คือลูกฉันเนี่ยนะต่อให้มันเป็นตุ๊ดแต่มันไม่เคยละลานใครนะเก๋นะและทุกวันนี้มันก็พยายามเหลือเกินที่จะช่วยแม่หาเงินเพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน
แล้วที่หนูเต้นน่ะหนูก็เต้น cover เพลงตามปกติ ไม่ได้ไปเต้นยั่วยวนหรือว่าบวิวอะไร รายได้หนูก็ได้มาจากยอดวิวคนดูตรงนั้นน่ะ จะได้ไม่ต้องไปขอเงินพ่อกับแม่บ่อยๆ แล้วมันผิดตรงไหนคะ
ฉันว่านะพวกเราเนี่ยนะก่อนจะทะเลาะกันน่ะเราคิดกันให้ดีก่อนดีไหมเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ทางออกของปัญหาไง
ที่พี่เย็นพูดก็ถูกนะ ฉันไม่อยากทะเลาะกับแกหรอก อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงผูกมิตรกันไว้ดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต่อไปนะบ้านใครขยะเต็มนี่เอาไปทิ้งหน้าบ้านฉันเลยนะ ช่วยกันพึ่งพาอาศัยกันจะได้ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันนะดีไหม
ดีดีดี
เอาไปลูกเอาไปเลยให้หลานฉันช่วยให้หลาน
นี่พี่ฉันก็ต้องขอโทษพี่นะที่ไปว่าลูกพี่อ่ะฉันยังก็ปากไวไปหน่อย
นี่ไม่ถือสากันนะเพราะว่าบ้านเราซอยเรานี่คือซอย ยอดเย็นอยู่แล้ว <laughs> นี่มายืนคุยกันหน้าถังขยะทำไมเนี่ย <laughs> เอาไปบ้านใครบ้านมันแก
เหม็นมากเลย